เดี๋ยววันนี้ดูนะครับ หลังจากที่น้องพรีมเรียนเป่าแซกมา1 ชั่วโมง ว่าจะไล่เสียงเป็นยังไง ดีหรือไม่ดีนะว่าเขาฝึกแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาชมกันดูครับ
3 4 2 3 4 2 3 4 2 3 4 โด 2 3 4 มี ฟา ซอน 2 3 4 ฟา 2 3 4 มี 2 3 4 เร 2 3 4 โด 2 3 4 มี 2 3 4 ลา 2 3 4 ซอน 2 3 4
หลังจากที่น้องพรีมเป่าไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าได้อยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่มีความคล่อง ยังมีเสียงลม การวางปาก การจับนิ้ว ก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับ